รถแรงนักหรอเห็นชอบบิดจัง
วะกูงงว่ะ
หายไปนานเลยนะคะ ไอหน้าส้นตีนนึกว่าโดนกระทืบอยู่บิ๊กเมาเทน
ผมไม่กล้าไป
สามสิบสุดท้ายที่จะได้จากกูเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
โอ้
หมดศรัทธาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผิดหวัง
โอ้ โอ้โห
ไอ้นี่มันนนคบหัวหมอ ถ้าเงินมันไม่หมดมันมาอีกที ตอนรอยสักแขนจาง
ไม่ใช่โอ้โหเฮียโอ้โหเต็มระบบเลย ผมเพิ่งตื่น แต่วันนี้ก็อยากซ่า โอ้โหโอ้ โอ้โห
ยังไม่ตายอีกหรอ กูคิดว่าตายไปแล้ว
ยังครับโอ้โหผมผมผมแค่หยุดผมแค่หยุดสามสี่สามสี่ห้าวันให้ผมไปเที่ยวเหมือนคนอื่นเหมือนคนปกติผมอยากใช้ชีวิตเหมือนคนปกติโอ้โห เฮ้ยคนดูคิดอะไรกับผมอย่างนั้นเนี่ย เอ้ยให้ผมไปเที่ยวบ้างไม่ได้หรอผมก็อยากมีอิสระเหมือนคนอื่นบ้าง มึงพร้อมรับความจริงหรือยัง หยุดหยุดได้ก็แจ้งหน่อยผมก็แจ้งไปแล้วในคลิปคิงไงผมก็ถ่ายคลิปแต่ว่า <coughs> ถ่ายในช่องคิงนะผมก็ยังบอกอยู่ว่าเออผมผมไปเที่ยวไปพักผ่อนกับเพื่อน ผมเข้าใจว่าคนดูเออเครียดโกรธผมผมรู้ว่าผมมันเลว หิวอยากได้อยากได้ตังค์กินตีน้อยอยากได้ตังค์มันก็ต้องเสียเหงื่อกันหน่อยอะดิครับ มันมันอยากได้ฟรีไม่ได้หรอกมันก็ต้องแบบว่ามีเล่นอะไรกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย พอได้สปอนมา stream ได้เอาเอาโอเคแล้วแต่
รถแรงนักหรอเห็นชอบบิดจัง
<laughs> ไม่ใช่ ร้อยห้าสิบชั่วโมงเหรอครับ ร้อยห้าสิบชั่วโมงเหรอ
คิดถึงพี่มาลีคิดถึงคนดูนะครับ
เดือนมกราครับเดือนมกรา
จากใจจริงของทิติวุฒิ
โอ้โหมึงมาอีกแล้ว สวัสดีครับน้องทิติวุฒิสวัสดีครับ
เงินไม่หมดไม่เห็นหน้าเลยนะต้า
โอ้โห มันยังไม่หมดมันยังมีอยู่ที่สำคัญเนี่ย เดี๋ยวกูถ่ายอะไรให้มึงดูด้วยมึงน่าจะรู้ความจริงกันอยู่แล้วแหละ
เที่ยวบ่อยเนอะมึงอะไอสัตว์เลิกสตรีมาละกลับไปเที่ยวเถอะ
โอ้โห เฮ้ย เป็นอะไรกันเนี่ยผมไปทำอะไรใครวะเนี่ย
ไปเที่ยวได้แต่นายปากตอแหลไงตะจริงหนึ่งครับ คนด
เออเดี๋ยวผมตบปากให้ก็ได้อะ
ู
โอเคไหม
เงินหมดต้าสตรีมของจริงไอ้อ้วน
โหมันยังไม่หมด โอ้โหลำยับโอ้โห เฮ้ยทำไมสตรีมเมอร์คนอื่นเขาไม่เห็นเป็นแบบนี้วะกูงงว่ะ
หายไปนานเลยนะครับ ไอ้หน้าส้นตีนนึกว่าโดนกระทืบอยู่บิ๊กเมาเทน
<laughs> ผมไม่กล้าไป ผมไม่กล้าไป แม่งมีแต่ทรงช่างดิ
เงินมาตาสลดเงินหมดตาสตรีมคำนี้ใช้ได้ตลอด
ไม่ใช่ ผมไม่ได้หมด โอ้โห
เพื่อนผมมันบอกว่าไม่สบายแต่มันเล่นเกมนอนเช้าทุกวันเลยด่ามันให้หน่อยครับ
โอ้โห อ่า ชื่ออะไรคะน้อง ชื่ออะไรจะให้พี่ด่าว่าอะไรอ่ะ
กว่ามึงจะมาไอสัตว์นรกไอวัวลืมตีนเลี้ยงเสียข้าวสุกเลี้ยงไม่เชื่องกูเจอหน่อยเล่นนั่น
<laughs> ไม่ก็จะคุยคุยเรื่องอะไรหลายๆอย่างเลยแหละครับโอทรงพลใจเย็น
นี่จะเป็นสามสิบสุดท้ายที่จะได้จากกูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมดศรัทธาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผิดหวัง
โอ้โห โอ้ โอ้โหโอ้ยอี
โอ้โหร้องไม่สบายกูเห็นยกยกยกยศ
ไม่ไม่สบายจริง ไม่สบายจริง
แหมกินจนตังหมดหัวคนดูเพิ่งจะเห็น
โอ้ย มึงไม่เชื่อมึงก็ถามพี่เปาดูก็ได้กลัวพี่เปาลงมาด้วยเลย
ดมเคจนไม่สอบสยเลยหรอไอส้นตีนหมา
กูถามโอ้โห โอ้โหผมไม่ใช่ดมเฮ้ยใครดม
อีหม่มอา
อีเหี้ย เฮ้ย มึงอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเข้า อาร์ อาร์ โอ วี แบบ
หลุดแล้วยังไงทุกคนก็ยังเฮเฮ้ยเป็นไรโรเร่
ได้โรเล่อะมึง
คนดูครับปีนี้ผมเริ่มไม่สบายบ่อยเนื่องจากโดเนทปีนี้เยอะกว่าปีที่ผ่านมาเลยกินเหล้าเสพ
โอ้
คนดูครับต่อไปผมจะจะจะคุยอะไรพูดอะไรทำไม่ได้สักอย่างไอคางคกทำเค
เฮ้ย ไอ้เย็ดแม่กูแค่หยุดเฉยๆเฮ้ย มึงเป็นอะไร
ผมผิดหวังกับพี่มากครับไอหน้าส้นตีนทิติวุฒิ
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูแค่หยุดกินข้าวทำนู่นทำนี่
ลูกเลวกูเปิด YouTube เข้าออกรีเฟรชรอมึงไลฟ์ทุกวัน
โอ้โหลูกเลวกูเปิดดู YouTube ออกรีเฟซรอมึงไงทุกวันโอ้โหขอโทษครับพี่สุภโชค ขอโทษครับผมผมแค่ไม่สบายผมผมอยากให้คนดูมาอยู่บ้านผมแล้วมาดูผมจริงๆเลย ผมแบบนั่งแบบบางทีนั่งเหม่อนั่งอะไรอย่างเงี้ย เห็นเห็นเสียงผมไหม <coughs> เห็นไหม เต็มระบบกันไปอ่ะ
ใครจะโดสามสิบบาทไม่ผิดหวังแน่นอนสามสิบบาทตอนนี้มีค่าสำหรับมัน
ครับ โอ้โห ผมไม่ได้ล้อโลผมไม่ได้เล่นเสียง
กูก็สาไปดักรอที่บิ๊กเมาเทนเห็นชอบบิดคนดูเสียดายที่ไม่เจอ
อ่าผมจะเล่าให้ฟัง มันไม่ได้เจออยู่แล้ว มีมีเอาง่ายๆมีบัตรฟรีอ่ะของ วี ไอ พี อ่ะประมาณสิบกว่าใบอ่ะที่ไม่มีใครไปอ่ะ
ไอมาลีสรุปมึงจะล่อน้องซิลเวียเขาใช่ไหมไอหายอ้วน
อืม ก็น้องเขาน่ารักตอนนี้เปลี่ยนเป้าหมายน้องเขาน่ารัก
มึงนี่มันปากตอแหลได้ตลอดเนาะ
อืม
ไอสัตว์พูดอะไรทำไม่ได้สักอย่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมต้าวัวลืมตีน
โอ้ วัววัวไอไอคำว่าวัวลืมตีนเนี่ยถ้าวัวมันลืมตีนมันกลับบ้านยังไงอ่ะมันกลับบ้านไม่ได้นะครับ
มึงจะพูดไรต่อไปนี้คนดูเชื่อมึงก็น่าจะเป็นควายอะเนอะ
อืม อ้าว
สิ่งนักบิด
โอ้โห โอ้ มันทำยังไงวะถึงจะเป็นเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นที่เขาแบบเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันต้องมาเป็นเวรกรรมที่กูวะ คนอื่นเขาเป็นเขาไม่เห็นเป็นอะไรเลย
กูว่าวันนี้มันก็มาสองชั่วโมงแล้วหาเรื่องลง
โอ้ มันไม่ได้อยู่สองชั่วโมงมันอยู่สี่ชั่วโมง
ไอ้เหี้ยตัวไหนมันบอกพวกกูว่าจะมาทุกวันวะมึงรู้ไหมวะว่าไอ้ตัวไหนพูด
ไม่รู้ครับแต่ผมไม่ได้พูดแน่นอนผมบอกว่าหลังจากวันที่สิบสิบสิบเอ็ดสองเนี่ยผมจะมาทุกวัน
ก็บอกที่อยู่ให้ชาวยูทูบสิเดี๋ยวจะได้ไปดูว่าไม่สบายจริงเปล่าหรือไปกระทืบก็ไม่รู้
ไม่กล้าครับโอเคขอโทษ
มึงไม่มากูเกือบเป็นซึมเศร้าหนึ่งร้อยห้าสิบชนมขอตอนปีใหม่นะต้า
โอ้อันนั้นก่อนนะอันเดี๋ยวอันนั้นอันนั้นให้ให้ให้ก่อนให้ให้หลังปีใหม่อันนั้นให้เดือนมกราก่อนวันเกิด
พี่ชายด่าน้องผมให้หน่อยชื่อฟ้างนอนดึกจนไม่ไปโรงเรียนเพราะดูพี่ต้า
เอ้ยให้น้องฟางดูพี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไป เลิกเรียนซะ
ไม่สตรีมหลายวันหัวไปทำไรมาเห็นเหลี่ยมเยอะจัง
แต่กันจอนแหลมบีคาร์กันจอนแหลมมาครับ โอ้โหขอบคุณสมาชิกครับน้อง
กูนอนรอจนขนกูยาวแต่แม่งนั่งแดกเหล้าตัวอ้วน
สมาชิกไม่สุดหรอกครับอุ้ยหกเดือนละขอบคุณครับ <coughs>
ตุบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกิ่งก่าหลายสี
ไม่ผมอ่าอ่าพอแล้วเราคุยกันก่อน คือผมทำผิดร้ายแรงขนาดนั้นเลยนะครับ คนอื่นสตรีมเมอร์คนอื่นเขาไปเที่ยวเขาไปนู่นไปนี่เขาคนดูเขาก็เออปกติแต่ทำไมเป็นผมอะทำไมถึงมันเป็นอย่างเงี้ย ผมอยากรู้อะ ทำไมมันต้องมาลงที่ผมวะผมผมไม่เข้าใจอะ ผมอยากรู้ว่าตอบผมได้ไหม ยังจะถามอีกเหรอพี่ไม่ใช่พี่ถามไม่เฉยว่าคนอื่นน่ะเขาก็ไปเที่ยวไปปกติบางทีเขาก็ไปกระทันหันเขาก็ไม่บอกคนดูคนดูเขาก็ไปเห็นวอลลี่ กลับมาเขาก็มา stream เหมือนเดิมปกติแต่กับพี่อ่ะโอ้โหเต็มระบบนัดจบ โอ ซี โอ้ ไม่ผมถามมาตอบผมได้ไหมน่ะตอบผมไม่ได้ อูคนอื่นเขาไม่ได้หายนานแบบนี้ผมหายนานขนาดนั้นเลยเหรอผมหายไปกี่วันอะคนดูนับได้ไหมไม่ได้ <coughs> งานบิ๊กมอเทนมันมีเจ็ดกับแปด ถูกไหม แล้วผมก็หยุดเจ็ดแปดเก้าสิบ กลับมาบ้านสิบเอ็ดก็มานอนสมสิบสองมา stream เออ ผมไม่รู้เว้ยนานคนดูกับนานของผมมันต่างกันยังไงเนี่ย เมื่อวานผมผมจะลอง stream ดูแล้วแต่มันไม่ไหวเว้ยมันมัน มันมันเวียนหน้า มันจะอ้วก แทนที่จะให้กำลังใจกันหน่อยเว้ยว่าแบบเออพี่หายเร็วๆนะครับพี่ไม่ไหวพี่พักก่อนก็ได้ ผมรู้ช่วงนี้พี่แบบร่างกายอ่อนเพลีย <coughs> พูดสิผมมันเลว เออก็ผมมันเลว หน้าตาแม่งล้อหลอกจัดอะไม่รู้หรอกล้อหลอกไม่ล้อหลอกอะแค่ล้อเล่นเฉยๆแต่วันแต่แต่แต่วันนี้อยากอยากมีเดิมพันอะเอาเกมมาสองสามร้อยพอมีใครไหวไหม เห็นทักมาแบบข้างนอกอะ เก่งกันจริงๆเลยเนี่ยเนี่ยอย่างไอ้เฮียเนี่ย มึงมานี่ดิ เนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวกูให้มึงดู นะ อ่ะมึงดูนะ กิจไงเขา คือต้องต้องต้องพูดอย่างนี้ว่ากิจไงอะเขาเล่นจนเซียนแล้วและเขาเล่นจนโหดแล้วเออของผมอะผมไม่ได้จับนานมันต้องแบบว่า reset ใหม่ มันก็ต้องมาซ้อมกับพวกหมูพวกหมาพวกกาพวกไก่ก่อน อืม กูโดไม่ขึ้นดูหน่อยโอ้โห donate ค้างเย็ดแม่ ได้ครับเฮีย จี ที เอ เหรออ๋อคุยกับคิงคิงบอกว่าจะปิดเมืองสองสองสัปดาห์ครับแล้วก็ปิดปิดปรับปรุงอะนะสองสองสองสัปดาห์ ไม่รู้ว่าต้องให้คิงมาอธิบายครับอันเนี้ยเพราะว่าผมนั่งคุยกันอยู่เรื่องเมือง แพ้แล้วไม่หัวร้อนลงแน่นอนครับ
ไอ้ตัวไหนไม่เชื่อว่ากูไม่สบายบ้านกูเลขที่สี่หนึ่งสามหมู่สิบสี่ตำบลโคกกรวด
อืม โอ้โห
คนดูเข้าใจพี่มาลีนะครับเพราะนานทีจะมีคอนเสิร์ตบิ๊กเมาเทนให้แกไปเที่ยวทิติวุฒิ
เออ นั่นไงเย็ดแม่ นั่นไง ถูก ถูกต้อง ถูกต้องน้อง
ควายตัวนี้มาให้ตาหลอกแล้วนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตาเห็นคนดูเป็นควายถามโง่โง่สตรีมเมอร์คนอื่นเขาคำไหนคำนั้นแต่มึงทำหาไม่เจอแล้ว
อืม โอ้โหไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ คำไหนคำนั้น ไม่มีอ่ะ
เอาตังไปไหนหมดครับพี่แล้วทำไมหมูกพี่สีขาวขาว
อืม อ๋อ หมูพี่ขาวเพราะเป็นหวัด เป็นหวัดครับ
ง่ายๆเลยคนอื่นไปเขาก็บอกดีๆไม่ได้มาปากตอแหล
และผมปาตอแหลตอนไหน
เล่นน้ำตาจระเข้
แล้ว
ทำเป็นป่วยทำตัวสวะแบบมึง
โอ้
ล่าสุดตาเบนซ์สักลายโคราชขึ้นสตรีมแทนมึงแล้วมึงเตรียมตัวเลย
อ๋อ ไอ้เบนซ์น่ะเหรอ ปล่อยมัน ปล่อยมัน เดี๋ยวมัน เดี๋ยวรอบนี้กูจะแทงมันด้วย
แล้วสตรีมเมอร์คนอื่นตอแหลคนดูไหม
ผมไม่รู้ ผมก็บอกว่าสตรีมเมอร์คนอื่นเขาก็เป็น
มึงอยากให้คนดูหายโกรธก็สตรีมห้าร้อยชมสิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอตะเหลี่ยมหนึ่งร้อยกะรัต
คือ ไม่ ไม่ไปให้พ่อมึงทำอ่ะ เหมือน เหมือนพ่อมึงให้ยิงตากแดดอ่ะ
บทเดิมปากตอแหลเรียกน้ำตาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก่งก่าหลายสี
เอาปะ เพื่อนพ่อมึงให้มึงไปยืนตากแดดห้าร้อยชั่วโมงอ่ะ แล้วพ่อมึงจะหายโกรธอ่ะ มึงไปยืนดูดิ
อย่าว่าพี่ตะเลยครับ
อืม
ไอ้นี่มันนนพกหัวหมอถ้าเงินมันไม่หมดมันมาอีกทีตอนรอยสักแขนจ้างมาครับเกมละ หนึ่งพัน เอฟ บี เตราปาดท็อป
โอ้โห มาครับเกมละพัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย มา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 เกมละพันเอ้ยขอบคุณครับธีรพัฒน์มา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 
พี่ตะแม่งแย่มากเลยวันนั้นพี่บิดตังผมตั้งห้าร้อยอุตส่าห์รอ
เดี๋ยวกูเอาไอ้ธีรท็อปก่อน
เอฟ บี สุภชัย
แป๊บนึงครับ เอ้ยขอบคุณครับแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจัดไอ้เฮียนี่ก่อน
ไอเด็กเฮี้ยตอแหลชอบล้อรอบิดเก่งนะมึงไม่ได้หมายถึงพี่นะครับ
มึงไม่ได้หมายถึงกูแล้วมึงหมายถึงใคร ฮะ ไอ้น่าสนตีน แบนตัวด้วยนะครับ แบนตัวด้วยนะ